ผมประชุมกับ กับทุกโรงพักนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้แก่ ในกรมการนะครับสภ.เมืองนครปฐมสภ.บ้านโป่งนะครับนะแล้วก็ในส่วนของอุดรธานีคือเมืองอุดรนะซึ่งบางท้องที่เนี่ยเหตุเกิดซ้ำกันสองครั้งมีผู้เสียชีวิตสองรายแล้วก็สามพราน นะวันนี้เนี่ย สิ่งที่ ที่สามารถเกี่ยวได้ทันทีนะครับหมายว่าสามารถเชื่อมโยงได้ก็คือการ ศพที่มีการผ่าชันสูตรพลิกศพ นะศพที่มีการผ่าศพ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีพยานหลักฐานจากแพทย์ยืนยัน นะครับนะก็น่าจะออกหมายจับเพิ่มเติมได้แล้วก็อายัดตัวผู้ต้องหาได้นะครับส่วน ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะผมก็สั่งให้ชุดสืบสวนทั้งผู้กำกับห้ากองปราบนะทั้งในส่วนของโรงพักนะครับและชุดสืบสวนของตรเองนะร่วมไล่เส้นทางการใช้โทรศัพท์นะรวมถึงเรื่อง ข้อมูลการเงินนะว่ามีใครเกี่ยวข้องอยู่หรือไม่ นะรวมถึงในส่วนของสามีด้วยนะครับอดีตสามีนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะ ไล่ข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์ สิบโมงผมนัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อจะเอามาดูทั้งหมดนะฮะว่าน่าจะออกหมายจับ เพิ่มเติมได้แค่ไหนยังไงนะครับนะแล้วคดีไหนทั้งหมดเนี่ยนะที่จะออกหมายจับเพิ่มเติมได้นะครับนะก็เดี๋ยวขออีกสักสองขออีกสักสามวันนะฮะครับผม
ตอนนี้ที่ศพที่มีการชันสูตรเนี่ยกี่ศพคะพอมีข้อมูล
มีอยู่สามศพ มีอยู่สามศพ
ในพื้นที่ไหน
ในพื้นที่ของนครปฐมนะฮะแล้วก็พื้นที่ของสามพราน นะอ่านะครับนะมีอยู่สามศพอ่านครปฐมสองศพสามพรานหนึ่งศพ
ต้องตามหมายจับถูกไหมฮะ
ฮะ
เป็นสามหมายจับเลย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องสอบหมอก่อนนะเราต้องสอบหมอยืนยัน
อย่างนี้ในส่วนของศพที่ไม่ได้ผ่าชันสูตรจะเป็นอุปสรรคในการเชื่อมโยงกล่าวหาผู้กระทำผิด
ก็นิดหน่อยนะฮะแต่ว่าเเราต้องเอาพฤติการ แวดล้อมมาเพราะอย่าลืมนะครับว่าพฤติการเหมือนกันหมดนะกินข้าวแล้วก็ตาย กินข้าวแล้วก็ตาย กินน้ำแล้วก็ตาย นะก็อยู่อย่างนี้หมด นะครับนะผมก็เชื่อมั่นนะครับว่า วันนี้ ในส่วนของตำรวจเราคัดค้านการประกัน ส่งศาลผมก็เชื่อว่าศาลก็ไม่ให้ประกัน นะครับนะเพราะว่า วันนี้ศาลก็คงจะดูจากข้อมูลต่างๆแล้วนะครับนะเพราะว่าการดำเนินการในการกระทำต่อเนื่องนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวครับเชิญ
ภายหลังจากการสอบปากคำตัวเมื่อกี้ค่ะเขาให้ข้อมูลนอกจากปฏิเสธแล้วเขาให้ข้อมูลอื่นว่าอย่างไร
เขาไม่ให้ข้อมูลเลยเขาไม่ให้ข้อมูล
ชี้แจง มีการชี้แจงอะไรยังไงบ้างไหมฮะใน
อ่าไม่ไม่เขาไม่ชี้แจงอะไร
ร้องไห้อย่างเดียว
ครับก็นิดหน่อยนะครับนะ
หมายความว่าเขาจะให้ข้อมูลกับทางศาลอย่างเดียวหรือว่าอย่างไรคะเขาเขาระบุ
ก็ก็เขาเขาเขาให้การปฏิเสธอยู่ก็เป็นคำให้การของเขาที่เขาสามารถให้การปฏิเสธได้
แต่เขาบอกว่ารู้จักกับผู้เสียชีวิต
รู้จักรู้จักทุกรายรู้จักทุกราย
ก็ยอมรับว่ารู้จักแต่ว่าไม่ได้ให้การอะไร
ยอมรับยอมรับ ไม่ได้ให้การอะไรนะครับ
แสดงว่าสรุปการเสียชีวิตทั้งหมดมีทั้งหมดสิบรายบวกหนึ่งรายคือสาหัสก็คือเป็นสิบเอ็ด
นะ สิบเอ็ดครับมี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 เก้ารายแล้วบวกหนึ่งเป็นสิบ
เก้าราย
เก้ากับหนึ่ง
เก้ารายบวกหนึ่งรายบาดเจ็บบาด
บวกหนึ่งผู้เสียหาย
คือรายที่สิบเนี่ยก็เกือบจะตายเหมือนกันแต่ว่า
เจ็บสาหัส
มันยามันอาจจะไม่แรงนะฮะก็เขาแค่เป็นลมแล้วก็ รู้สึกว่าแฟนก็จะช่วยเหลือทันนะครับ
อยู่ที่ไหนอย่างไรเราได้สอบไปบ้างยังคะ
สอบสอบแล้วครับเรารู้แล้วเดี๋ยวจะเรียกมาสอบนะฮะ
ผู้หญิงผู้ชายคะที่เป็นลม
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ใช่คนในวงแชร์หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่
มีความสัมพันธ์กันอย่างไรคะคนคนที่เป็นลม
ไม่ใช่ที่นาน
ก็สามีเป็นตำรวจ ก็รู้จักกับ กลุ่มนี้ก็เห็นได้ว่ากลุ่มนี้จะเป็นตำรวจหมดเพราะเขาก็เป็นเป็นอดีตภรรยาตำรวจเขาก็รู้จักในแวดวงตำรวจ
คือคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับที่
ใกล้ตัวนั่นเลยใช่ครับใกล้ตัวทั้งหมด
เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะเคสที่รอดชีวิต
เดี๋ยวเมื่อไหร่หนึ่งรู้ไหม
ยังไม่ทราบข้อมูลทั้งหมดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตรวจสอบข้อมูลนิดหนึ่งนะเมื่อกี้จำไม่ได้ละเมื่อกี้คุยอยู่นะฮะ
ย้อนถามไปเรื่องการเล่นวงแชร์ครับมูลค่าวงแชร์ของของที่เล่นกันเนี่ยมันมากถึงขนาดที่จะต้องเอาชีวิตกันเลยครับท่าน
ผมดูก็ไม่เยอะนะฮะดูก็ไม่เยอะนะนะครับก็ก็ดูก็ไม่เยอะนะครับ
พอพอจะบอกเป็นจำนวนได้ไหมครับว่าประมาณเท่าไหร่จากการที่เราได้สอบถามไป
ยังยังวันนี้เรายังไม่ได้สอบละเอียดทั้งหมดนะครับนะเออ
หลังจากนี้จะมีการ
แต่ดูจากพฤติการชัดเจนว่าเป็นการฆ่าเพื่อหวังทรัพย์ทั้งเงินแชร์ก็ดีและทรัพย์สินหลังตาย
แน่นอนแน่นอน ก็เป็นการฆ่าเพื่อก็เป็นการประสงค์หนึ่งประสงค์ที่จะเคลียร์หนี้สิน นะครับก็ไม่ต้องใช้หนี้นะครับสองประสงค์จะเอาประสงค์ที่จะจะเอาทรัพย์นะครับนะก็มีสองประเด็นนะครับ
ต้องมีการส่งตัวไปตรวจสุขภาพทางจิตด้วยไหมคะ
ตัวตัวตรวจยังยังไงต้องส่งตรวจแน่นอนนะครับนะต้องส่งตรวจนะ
เพราะว่าเอ่อ ค่ะ
เอ๊ะถ้าส่งตรวจแล้วปรากฏว่าพบความบกพร่องทางจิตกระบวนการคิดคำนวณต่างๆจะกระทบต่อการดำเนินคดีไหมคะ
ผมผมมองนะครับจากประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะเขายังรู้สึกตัวยังรู้สึกตัดสินใจได้นะครับเขายังรู้สึกอะไรต่างๆเขาไม่ใช่เป็นแบบเป็นบุคคลที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับนะนะครับเขาอาจผมผมมองว่าไอ้เรื่องเรื่องจิตต่างๆเนี่ยนะครับเขาเขารู้ว่าขณะกระทำนะครับเขารู้ขณะเพียงแต่ว่าแค่รู้ก็โอเคแล้ว
แต่เบื้องต้นไม่มีประวัติเรื่องการรักษาทาง
ยังยังฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังให้เมื่อกี้ก็แบ่งงานกันแล้วนะครับก็แบ่งมอบงานกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ไปดำเนินการถ้าออกหมายจับได้ออกหมายจับเลยนะแล้ววันที่สิบ สิบโมงไอ้วันวันศุกร์สิบโมงนะครับเดี๋ยวจะมาดูสโคปทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับนะรวมถึงเส้นทางการเงินเส้นทางการใช้โทรศัพท์
เมื่อกี้ท่านบอกว่าเป็นเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์อย่างเดียวที่ทำไมเขาถึงเจาะจงฆ่าเฉพาะคนที่อยู่ในวงแชร์แล้วก็เป็นคนที่รู้จักทำไมเขาไม่ทำกับคนอื่นถ้าเกิดว่าเขาประสงค์ต่อทรัพย์จริง
อ๋อเขาเขาเพราะเขาเป็นหนี้อยู่พวกนี้อยู่
เป็นหนี้คนพวกนี้
เป็นหนี้ของพวกนี้ด้วย นะครับเขาก็เป็นหนี้อยู่นะครับหนึ่งหนึ่งเป็นหนี้ของพวกนี้ นะครับแล้วอย่างเขารู้พฤติการว่าใครมีตังค์ใครไม่มีตังค์ถ้าไปทำคนอื่นเขาก็ไม่รู้ที่ไปที่มา
เป็นการฆ่าล้างหนี้อย่างนี้เหรอ
ก็ หนึ่งก็ไม่ต้องการใช้หนี้แล้วนะครับหนี้มันก็หายหมดนะฮะแล้วก็เอาของเอาข้าวของเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยต่างนะครับนะ
เขามีปัญหาเรื่องติดการพนันหรืออะไรนอกจากนี้ไหมคะท่าน
ยังไม่พบประเด็นนี้นะครับยังไม่พบประเด็นนี้
มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าก่อนที่จะก่อเหตุมีการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้กันบ้างแล้วในแต่ละราย เสียชีวิต
ยังไม่ยังไม่มียังไม่มี
ไม่เคยมีการไกล่เกลี่ยเกิดขึ้นเลยเหรอ
ก็ก็ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้เราดูข้อมูลจากการใช้โทรศัพท์
มีการโต้เถียงกันไหมคะระหว่างผู้ต้องหาและผู้ตาย
ก็มีมีทวงหนี้กัน นะครับก็มีทวงถามมีทวงหนี้กันนะครับ
ท่านครับถึงขนาดใช้คำว่าฆาตกรต่อเนื่องได้หรือยังครับ
อย่างอย่างอย่างเดี๋ยวผมขอดูข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอบเร็วไปแล้วมันจะไปไปไปเกินข้อเท็จจริงนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาให้เราดูละเอียดนิดหนึ่งนะผมผมก็ทำอย่างรวดเร็วนะครับนะก็ให้พื้นที่ต่างๆเนี่ยรวมทั้งกองปราบด้วยนะฮะไปบูรณาการทั้งหมดนะครับแล้วก็ดำเนินการก็วัน วันนี้วันอังคารนะฮะก็พุธพฤหัสศุกร์นะ เราเหลือเวลาทำงานอีกสองวันนะครับเดี๋ยววันศุกร์มาดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ผมมั่นใจผมมั่นใจว่าถ้ามีญาติเขาต้องมานะ คือวันนี้บางทีญาติเขายังไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะเสียเพราะอะไรเดี๋ยวถ้ามีผมว่ายังไงต้องมาแน่นอนนะครับนะเพราะยิ่งออกข่าวไปเยอะแยะอย่างนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ตั้งรับไว้หมดนะครับนะอ่านะครับนะก็ยังโชคดีที่กองปราบเนี่ยไปออกหมายจับได้เร็วนะครับก็ต้องชมเชยทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับก็เดี๋ยวเอามาบูรณาการร่วมกันทั้งหมดนะครับนะโอเคนะครับอันเรียบร้อยนะ ขอบคุณมากน้องครับขอบคุณมากทุกคนครับครับ มาสู่สิบโมงนะอ่ามาเลยนะ
แล้วพรุ่งนี้มีอะไรไหมครับที่นี่
ไม่มีไม่มีไม่มี เออ ใช่ใช่ก็ก็เหยื่อเหยื่อก็ก็มีเพิ่มก็เดี๋ยวมีมาเข้ามา อ๋อ คืออย่างนี้ อ่ะ คือเอ่อ คือวันนี้มีผู้หญิงรายหนึ่งนะฮะเขามามาพบผมว่าเขาถูกข่มขืนนะโดยผู้ชายนะครับที่อ้างว่าเอ่อมาถ่ายรูปกับผมแล้วเอารูปที่ถ่ายคู่ผมเนี่ยไปโชว์ให้เขาทำให้เขาหลงเชื่อ ก็คือผมก็มาดูบอกว่าผู้ชายรายนี้นะครับก็เป็นเป็นผู้เสียหายเหมือนกันที่เคยมาหาผมที่เนี่ย นะบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกอุ้มไปนะเอ่อเราก็ทำคดีให้เขานะจนกระทั่งเขาก็คดีเขาเสร็จสิ้นนะเขาก็พอใจนะทีนี้ผู้หญิงบอกว่าเขาเอารูปนี้มาแอบอ้างนะว่าเขา รู้จักผมก็ทำให้ผู้หญิงเชื่อนะครับก็เลยผู้หญิงถูกข่มขืนก็เดี๋ยวกำลังสอบอยู่นะครับว่าเรื่องจริงเป็นยังไงนะครับถูกข่มขืนจริงหรือไม่จริง ผมยกตัวอย่างนะครับเรื่องข่มขืนเนี่ยนะครับนะเรารับข้อมูลได้หมดนะแต่ต้องมาตรวจสอบเหมือนกันเมื่อกี้เรื่องผู้กำกับกองห้ามาถ้าจำได้ที่เพจสายไหมต้องรอดนะครับที่เมื่อเร็วนี้ได้เอาผู้เสียหายรายหนึ่งผู้หญิงนะมาบอกว่าถูกข่มขืนนะแต่เมื่อสอบปากคำแล้วนะครับรวบรวมพยานฐานแล้วหารืออัยการแล้วเราว่าร่องรอยนะ วัตถุพยานการสอบสวนต่างๆเนี่ย ไม่ได้เป็นการข่มขืน นะครับเมื่อกี้ก็สั่งผู้กำกับกองห้าแล้วว่าถึงแม้ว่า เรารับข้อมูลจากเพจสายไหมมาแต่ถ้าไม่ใช่ข่มขืนก็ให้ผู้กำกับคลองห้าแถลงข่าว นะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความเป็นธรรมอันนี้ก็เป็นตำรวจของคลองห้านะครับนะเป็นตำรวจสภ.คลองห้า คืออย่างนี้ก็ต้องกลับเรียนทุกสื่อนะครับว่า ข้อมูลจากเพจเนี่ยช่วยผมทำงานได้เยอะนะแต่ว่าเมื่อเรารับมาแล้วเราต้องตรวจสอบถ้าถ้าผิดดำเนินคดีไม่มีละเว้นแต่อย่างอย่างนี้อย่างกรณีเช่นคลองห้าเนี่ยเมื่อตำรวจเขาไม่ผิดนะเราต้องให้ความเป็นธรรม นะครับนะ เป็นเป็นเรื่องการสมยอมไม่มีร่องรอยการข่มขืน นะครับเป็นเรื่องการไปด้วยกันนะครับนะอะไรอย่างนี้แต่อาจจะกลัวแฟนเก่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ผมยกอย่างให้ฟัง เหมือนกันในส่วนเรื่องนี้น้องเข้ามาเจอผมแล้วนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอบกำลังสอบรายละเอียดข้อมูลอยู่นะถ้าเป็นข่มขืนจริงก็ต้องดำเนินคดีนะครับก็เหมือนที่ผมเรียนนะครับว่า คือเราเป็นบุคคลสาธารณะนะใครพบก็ต้องยอมให้พบใครถ่ายรูปก็ต้องยอมให้ถ่ายรูปนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ถ่ายแล้วจะไปข่มขืนก็ได้ ถ่ายแล้วไปทำผิดกฎหมายได้ไม่ใช่นะครับนะถ่ายแล้วเมื่อไหร่ทำผิดกฎหมายละเมิดต่อกฎหมายนะครับล้ำเส้นมาก็ต้องขออนุญาตจับ นะครับมันก็ต้องดำเนินการหมดนะครับนะก็ต้องกลับเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ผมทำความจริงให้ปรากฏ
ตรงนี้เรามีการตรวจสอบว่ามีตำรวจร่วมอยู่ด้วยในกระบวนการเนี่ยผู้เสียหายพูดอย่างนี้ครับท่าน
อ่ามีมีผู้ชายพูดเดี๋ยวผมกำลังไล่ชื่ออยู่นะนี่กำลังสอบปากคำอยู่นะผมเอาพนักงานสอบสวนท้องที่บวรมงคลมาสอบปากคำเลย นะฮะก็เพื่อจะบริการเขาให้เร็วนะ
ถ้าเกิดพบก็จะเรียกตัวมา
แน่นอนถ้าเรียกพบก็ต้องดำเนินคดีก็ต้องขอมัดออกหมายจับ ถ้าศาลเห็นว่าตำรวจมีที่อยู่หลักแหล่งก็ต้องออกหมายเรียก นะครับนะก็พยายามทำให้เร็วนะ
ขออนุญาตสอบถามพี่โจ๊กอีกประเด็นหนึ่งได้ไหมครับประเด็นของคุณชูวิทย์อะครับพี่
อ่าได้เลยได้เลย วันนี้ไล่ภาพไปแล้ว
ครับแล้วก็นี่ก็เป็น
คือไม่มีอะไรนะครับนะก็
เอ่อ
ผมไม่ได้โกรธอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเรื่องของสองคนเขาทะเลาะกันนะครับนะผมก็ไม่เข้ายุ่งนะครับนะเรื่องนี้ก็ขอไม่ยุ่งดีกว่านะครับเราก็ทำงานดีกว่านะครับนะส่วนเขาจะเอาประเด็นอะไรผ่านมาก็เป็นเรื่องที่เขาสองคนก็ต้องไป ไปคุยกันนะเออ คืออย่างนี้ผมไม่หนักใจเลยนะครับเพราะว่าเออก็ต้องยอมรับนะรู้จักก็ต้องรู้จักนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่รู้จักคนเยอะนะครับเพราะเราเป็นคนของประชาชนแต่ว่านิสัยแต่ละคนต่างกันอย่างทนายตั้มเนี่ยเขาชอบโพสต์นะคือตั้มในครั้งนี้ก็ต้องมีบทเรียนนะ ต่อไปอันนี้เป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าของเขานะเพราะเขา เออใช่ก็ชอบคือคือการเป็นทนายเพื่อประชาชนมันต้องทำเพื่อประชาชนแต่ไม่ใช่ไปทำตัวเป็นเซเลบ นะถ้าถ้าจะคนเราจะเป็นทนายก็เป็นทนายถ้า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 จะขึ้นป้ายว่าทำเพื่อประชาชนก็ต้องเป็นทนาย นะครับแต่แต่ไม่ใช่ว่า
ครับสำหรับวันนี้นะครับ
เดี๋ยวจะพูดประชาชนเดี๋ยวเป็นเซเลบ
รองผบตรนะครับก็ได้
เป็นตลาด
ชี้แจงถึงประเด็น
นะมันมันอันนี้มันเป็นบทเรียนนะบทคุณค่า
เหยื่อรายอื่นนะครับท่านก็บอกว่า
นะเราไม่จะ นะทุกอย่างจะสอน
ในวันนี้นะครับ เหยื่อรายอื่นเนี่ย
นะครับ นะเหมือนกับ
มีทั้งหมดเก้ารายนะครับที่เสียชีวิตส่วนรายที่สิบนะครับ
ไป โพสต์
ก็พบว่ามีการรอดชีวิตนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องดี
แล้วก็หลังจากนี้นะครับจะมีการ สืบสวนต่อไปนะครับว่าคดีนี้ จะมีผู้เสียหายเพิ่มเติมหรือไม่นะครับซึ่ง จะมีการชี้แจงแล้วก็แถลงอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ นี้นะครับเวลา สิบนาฬิกานะครับซึ่งในวันนี้ก็มีญาตินะครับของผู้เสียชีวิตนะครับเดินทางเข้ามา ให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับตลอดทั้งวัน ซึ่งนอกจากนี้นะครับถ้ามีผู้เสียหายรายอื่นนะครับที่ จะ เดินทางเข้ามานะครับ ทางตำรวจนะครับก็ได้เตรียมนะครับที่จะ รับคดีนี้ไว้แล้วนะครับว่ามีผู้เสียหายทั้งหมดเท่าไหร่แต่ตอนนี้นะครับยืนยันอยู่ที่ ผู้เสียหายสิบรายนะครับเสียชีวิตทั้งหมดเก้ารายแล้วก็ รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับเพราะว่า คาดว่าตำรวจคาดว่าสารนี้นะครับน่าจะไม่รุนแรงพอจน ทำให้เสียชีวิตนะครับในรายที่สิบจึงรอดมาได้นะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับก็จะมี ญาติของผู้เสียชีวิตนะครับเดินทางเข้ามา ที่สโมสรตำรวจนี้นะครับเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ในห้อง สอบสวนนะครับก็จะมี ญาติของคุณก้อยนะครับเดินทางเข้ามาให้ปากคำกันแล้วครับ ซึ่งท่านก็บอกนะครับว่าทาง ในส่วนของคุณแอมนะครับทางผู้ก่อเหตุนะครับตอนนี้ ก็ได้นำตัวนะครับไปฝากขังไว้ที่กองปราบปรามนะครับตำรวจสืบสวนกลางแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็รอดูนะครับว่าจะมีการขยายผล ไปถึงเหยื่อรายอื่นๆจะเสร็จสิ้นตอนไหนนะครับซึ่งท่านบอกว่ายังมีเวลาทำงานอีกสองวันนะครับซึ่งในสองวันนี้ก็จะเร่งสืบสวนต่อนะครับว่าเหยื่อรายอื่นๆมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับเหยื่อที่แอมจะเลือกนะครับก็จะเป็นคนใกล้ชิดนะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้จักกันนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับก็จะ เลือกผู้ที่ค่อนข้างมีเงินนะครับในการที่จะมาตกเป็นเหยื่อของเธอนะครับ ซึ่งทางรองผบตรนะครับก็ได้ยืนยันว่าตอนนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตจาก ลักษณะเดียวกันนะครับทั้งหมดเก้ารายนะครับที่ มีญาตินะครับเข้ามา แจ้งความแล้วก็มาร้องทุกข์ที่นี่นะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจันจะรีบอัปเดตให้ทราบอีกนะอีกครั้งนะครับเพราะว่าในวันนี้ก็ยังมีทางเหยื่อนะครับเดินทางเข้ามา เรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการ ให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับซึ่งตอนนี้ในห้องสอบสวนนะครับก็จะมี ญาติของคุณก้อยนะครับเหยื่อรายล่าสุดที่ว่า วูบดับริมน้ำนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องสอบสวนแล้วครับ สำหรับตอนนี้นะครับแอมก็ถูกฝากขังไว้ที่ ตำรวจสอบสวนกลางนะครับ มีการฝากขังไว้ที่ตำรวจสอบสวนกลางนะครับแล้วก็ หลังจากนี้จะมีการขยายผลต่อไปนะครับถึง เหยื่อรายอื่นๆนะครับซึ่งทาง รองผบตรนะครับก็บอกว่าหากมี เหยื่อเพิ่มขึ้นก็จะ มีการขยายผลต่อไปนะครับเรื่อยๆเพราะว่าคดีนี้ยังไม่สิ้นสุดนะครับ ครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจันจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบอีกครั้งนะครับซึ่งตอนนี้ทางสื่อมวลชนก็ได้ปักหลักรอกันที่นี่ตลอดทั้งวันนะครับเพื่อติดตาม รายงานสถานการณ์เกี่ยวกับข่าวนี้ต่อไปครับวันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับขอบคุณครับ